กราบสวัสดีค่ะทุกท่าน มหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรี จัดอาสาสมัครนักศึกษาของหอพักจำนวน 300 คน ช่วยงานโรงครัวพระราชทาน ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธี วางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลเยาวชน และครอบครัวจังหวัดสุพรรณบุรี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไปทำการเปิดอาคารศาลเยาวชนและครอบครัวในเย็นวันนี้นะคะ เวลา 17.00 น.ณ บริเวณวัดชายทุ่งอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีวันที่ 16 มีนาคม 2564 โดยทำอาหารกล่องบริการนะคะจำนวน 16,800 กล่องค่ะ ซึ่งเป็นนโยบายของมหาวิทยาลัยในการฝึกงานระหว่างเรียน โดยได้รับค่าตอบแทนนะคะ ถือว่าน้องๆนะคะเป็นจิตอาสานะคะทำความดีเพื่อสังคมนะคะ โดยไม่ได้หวัง ค่าตอบแทนอะไรนะคะ แต่เป็นนโยบายของมหาวิทยาลัยอยู่แล้วนะคะ ในการฝึกงานระหว่างเรียน โดยได้รับค่าตอบแทนนะคะ ตามเรทอัตราที่จัดไว้นะคะ ซึ่งก็อาจจะมีบางกระแส นะคะ ในพวกที่ไม่หวังดีนะคะ มาว่ามีการ เหมือน ใช้แรงงาน <laughs> ซึ่งก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่รับ ฟังข่าวสารก็ขอให้ ใช้วิจารณญาณในการเลือกรับฟังข่าวสารที่เป็นจริงนะคะ ไม่ใช่แบบพวก โพสต์ที่สร้างความแตกแยกหรือว่าทำให้เกิดประเด็น เกลียดชังในสังคมนี่ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังข่าวนะคะ ในภาพนี้นะคะก็คือเป็นน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยดุสิต เขตสุพรรณบุรีนะคะ ได้มีจิตอาสามาช่วยกันค่ะทำข้าวกล่องนะคะ เพื่อแจกประชาชนที่มารับเสด็จนะคะ ก็บางคนก็มาตั้งแต่เช้านะคะ เพื่อที่จะเฝ้าชมพระบารมีของในหลวงพระราชินีและก็ท่านเจ้าคุณพระนะคะ ก็มีทั้งข้าวหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ หุงข้าวข้าวหอมมะลิอย่างดีนะคะ เป็น กระเพราหมูสับไข่ต้มค่ะ แล้วก็ข้าวหอมมะลินะคะ เป็นชุดๆนะคะ มีน้ำสะอาดด้วยพระราชทานนะคะ ซึ่งใครที่ได้มาเสียสละทำตรงนี้นะคะ นอกจากจะได้บุญได้กุศลแล้วนะคะ ยังทำให้ฝึกจิตใจนะคะ ให้รู้จัก เสียสละทำเพื่อผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะ แล้วก็ได้ฝึกการทำงานเป็นทีมร่วมกับหมู่คณะนะคะ ซึ่งการเป็นนักศึกษานั้นไม่ใช่แค่ว่าคุณจะเรียนอย่างเดียว คุณก็ต้องช่วยเหลือสังคมนะคะทำงานเป็นทีมร่วมงานกันนะคะ ที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างไร เป็นการฝึกงานอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าจะเรียนอย่างเดียวนั้น คุณจะได้แค่เรียนในตำรา แต่คุณจะไม่ได้ประสบการณ์ชีวิตค่ะ ก็ขอชื่นชมน้องๆนักศึกษาจิตอาสาทุกคนของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรีนะคะ ที่ร่วมบุญในครั้งนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
สวยงามดูดี มารำวงกัน สร้างสรรค์เมืองสุพรรณบุรี ดินแดนยุทธหัตถีเชื่อมใจไมตรีเราพี่น้องกันเชื่อมใจไมตรีน้องพี่โค้งลำเดิมบางนางบวชก็มาด้านช้างก็พานางรำสวยสด สองพี่น้องงามงด